อ๋อ สวัสดี สวัสดีเพื่อนครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี ชาวโรงสีข้าวนะฮะ เอฟ ซี โรงสีเคลื่อนที่นะ วันนี้เราก็ โน่นเพื่อน มาสีข้าววังไสพูนนะ ก็เขาสูบน้ำทำนากันเนาะ ถนนสุดนะครับเพื่อนโน่นดู ลงไป ลงไปอยู่ ในร่อง <laughs> ข้างหนึ่งก็มานะครับ ตอนแรกก็จะหลบหลุมเนี่ยนะ จะหลบ จะหลบเปียกตรงเนี้ยนะเพื่อนนะ ก็จะหลบแล้วก็จะขึ้น จะขึ้นเนินนี้ อ่า จะไล่ไล่เนินมา ก็ปรากฏว่าเนินมันซุดลงไปนะครับเพื่อน ดินมันเปียกเนาะ ก็ซุดล้อหลัง ล้อหน้าซุดนะครับ ล้อหลังล้อหน้าซุด เราก็ มันก็ซุดลงเรื่อยๆนะเพื่อนนะ เราก็รีบกระชากล้อหลังขึ้นไป อ่า นี่ เราก็กระชากล้อหลังขึ้นไป นี่ แล้วล้อหน้ามันก็ตกลงไป ไม่งั้นถ้าไม่กระชาก ไม่รีบกระชากนะเพื่อน ลงตะแคงทั้งแถบเลยนะ เราเคย เราเคยเหตุการณ์เนี้ยมาหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อน เมื่อประมาณ หกปีที่แล้วนะ เนี่ยอาการเดียวกันเลย นะ แล้วเราก็ตอนแรกก็มันซุด มันซุดอยู่ เราก็ ฝืนวิ่งไปเลยนะครับเพื่อน ฝืนวิ่งดันดันหน้าไปมันก็ ซุดลงทั้งแถบเลยนะ คว่ำนะครับ ก็ครั้งนี้ก็เราไม่ไม่ดันหน้านะครับ เราดึงถอยหลังกลับ เออเนี่ยต้องรีบดึงเลยนะ พอรู้ว่าซุดเนี่ย มันเหมือนจะไม่มี มันเหมือนจะมันก็ดินแข็งๆก็เหมือนเหมือนก็ดินแข็งๆอะแต่ว่ามันมันไม่แข็งนะครับเพื่อน นี่นะ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่รีบดึงเมื่อกี้นะเพื่อนนะคว่ำ เออเพราะเขาสูบน้ำทำใส่ร่องกันไง ใส่ร่องสวน เราก็มาสีข้าวตรงนี้จุดนี้นะครับ เดี๋ยวก็รอรถมา ดึงขึ้น รอรถไถนะครับเพื่อน ก็เล็กน้อย <laughs> มีกันบ้างเนาะ ก็ดีที่ไม่ดันไม่ตัดสินใจดันออกไปโหเพื่อนดูดิ มัน มันเปียกข้างล่างนะครับเพื่อนข้างข้างบนมันแข็งๆอยู่นี่แหละ แต่ข้างล่างมันเปียกนะครับ เออ ก็คิดว่ามันจะไปได้นะ มันก็ไปไม่ได้นะเพื่อนนะ โอ้ย โรงสีเคลื่อนที่หากินลำบาก <laughs> เขาบอกไว้ โรงสีเคลื่อนที่หากินลำบาก โอ้ยเหนื่อยเพื่อน แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย แค่เห็นเห็นเนี่ยท้อแท้เลยเนาะ เดี๋ยวรอรถไถ รอรถไถมา เพื่อนก็ รถติดไปก็ ขึ้นไปดูหัวกระเทาะนะครับ รอระหว่างรอรถไถเนาะ ปรากฏว่ายางหมดนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางกัน ขนาดรอรถไถเลยนะ โอ้ยางยางกระเทาะหมดนะเพื่อนนะ นี่เพื่อนหมดสนิท เป็นวันอะไรเนาะวันนี้ เสร็จแล้วเพื่อนๆเปลี่ยนหัวกระเทาะระหว่างรอรถ รถยังไม่มาเลยเพื่อน เสร็จเรียบร้อย รอรถแป๊บหนึ่ง ก็วิ่งมาเลาะเลาะมาเนี่ย วิ่งเลาะถนนมานี่แหละ เราจะหลบหลุมนั้นหน่อยนึงก็จะวิ่งเลาะ ทีนี้มันลงไปสองล้อสุดลงสองล้อไงแล้วก็ดิ้นเอาล้อหลังขึ้นมา
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวล้ม
สีเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ยังไม่ได้สีเลย
ยังไม่ได้สีเลย เออเดี๋ยวมาสีได้ไหมล่ะ ฮะ
ได้ได้ได้พี่เอาล่างมาเลยอ่ะดึงข้างหน้าข้างหลังอ่ะ
เอามาดิ เอาข้างหลังดีกว่ามันจะมีน้ำหนักกว่า
เออมา เอาข้างหน้าเหรอ
ล้อขวาง ล้อขวางเดี๋ยวเดี๋ยว ล้อมันขวาง ไม่ได้ล็อก ล้อล็อกเหรอ
ต้องยกก่อนไหมอ่ะ เอาไม่แรงยกก่อนไหม
ล้อหน้ามันขวางอ่ะ
รอไม่แรงยกก่อนไหม
ฮะ ถ้าล้อหน้าไม่ขวาง ล้อหน้าไม่ขวาง เดี๋ยวเดินหน้าเดินหน้าหน่อย
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปทางนี้ ไปนะ เอามีเสียมไหม มีเสียมไหม มันติดค้านมันติดค้าน ได้อ่ะ มาไม่ขึ้นนะเพื่อนติดคาน เดี๋ยวเสียมขุดก่อน ตอนนี้ก็ลำบากกันเนาะ
ติดถังนี่หรือเปล่า
ยังไม่ขึ้นเลย จะเป็นลมแล้วเนี่ย ขุดให้เป็นลาด
เอาถุงไป เหล็กอันนี้ของใคร
เพื่อนๆขึ้นมาแล้ว กดถ่ายให้ไม่ทันเนาะถ่ายคนเดียว นี่ <laughs> สำรวจความเสียหายนะเพื่อนนะก็ เอ่อบางคนหน้ากันชนหน้าหายไปทั้งแถบเลยนะเพื่อนหลุด ครับแล้วก็ เดี๋ยวไปซ่อมเนาะ นี่นี่บี้ ครับ บางคน บางคนหลุดนะครับ ก็ช่วงล่างไม่มีอะไรเนาะยังปกติดีสมบูรณ์ดีเลี้ยวได้
สงสัยย้ายจากตรงนู้นไปทำรังหน่อยหลังบ้าน
ก็ ขึ้นมาแล้ว <laughs> เหนื่อย จะเป็นลมเลยนะเพื่อน
หลังเหียนน้อยก็เห็น
ยางกระท้อเปลี่ยนแล้วนะก็มาอีกรถนึงแล้วก็ มีนู่นอีกสองกองนะครับกองสีขาว
ต้นมะปราง
เหนื่อย ก็เป็นความยากลำบากนะครับเพื่อนของโรงสีข้าวเคลื่อนที่เนาะ เนี่ยมันจะแบบเนี้ยเหตุการณ์เหนื่อยๆหนักๆเสียเงินเสียทอง พร้อมที่จะลงถนนได้ตลอดเวลานะเพื่อนโรงสีข้าวเคลื่อนที่นะต้องระมัดระวังนะครับในการขับนะ
มาไม้ก่อนเดี๋ยวมา
ก็ เหนื่อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเพื่อนเจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนสวัสดีนะครับเดี๋ยววันนี้ไปสีข้าวก่อน